อะไร หมูไปไหนหมู เฮ้ย เอาวัวถือไว้ดิ หมูพี่ติดไง แล้วป้าทำไง
ค่ะ ป๊าป๊าขอตังค์หน่อยค่ะ ป๊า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 ขอตังค์หน่อยค่ะป๊าป๊าขอตังค์หน่อยค่ะป๊าป๊าขอตังค์หน่อยค่ะ ป๊าป๊า อุปป๊าไปไหนคะ ป๊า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 ขอตังค์หน่อยป๊าป๊าขอตังค์หน่อยป๊าป๊าขอตังค์หน่อยค่ะป๊าป๊าค่ะขอตังค์หน่อยค่ะป๊าป๊า ป๊าป๊าขอตังค์หน่อยค่ะ
สรุปว่าเนี่ยพระพิฆเนศเอาไง
ทำไมพี่
คือเราไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรไง
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ป๊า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 ขอตังค์หน่อยป๊าป๊าขอตังค์หน่อย
เราไม่ได้คิดอะไรหรอก เราแค่บันได
แล้วจะย้ายไปไหน
ป๊าป๊าขอตังค์หน่อยค่ะ
ย้ายเนี่ย
ก็ได้แล้วแต่พี่
ตรงนี้ก็จะได้ไว้ อื่นไว้อะไร
ก็เอาบีเทิลมาไว้ตรงนั้นก็ได้
ป๊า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 
เฮียบอกมามี่พ่อไม่เป็นซินเดอเรลล่าได้ป่ะ คือไม่ พอละ พอ
ไม่ใช่ หลุดมือเฉยๆ
กลับบ้านลูก
ต้องนอนน้อยแต่นอนนะได้แล้วนะเราเนี่ย
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยอ่ะป๊าป๊าขอตังค์หน่อย ป๊าป๊าขอตังค์หน่อยป๊าป๊าขอตังค์หน่อยป๊าป๊าขอตังค์หน่อย ป๊าป๊าขอตังค์